สูงสุดสู่สามัญนะครับมื้อนี้สวัสดีครับพ้อกับผมนะครับช่องของเคนตะ Channel นะครับผม สูงสุดสู่สามัญนะครับผมไผก็ตามนะครับผม ถ้าไปจนถึงจุดสูงสุดจริงๆแล้วนะครับผมก็กลับลงมา สู่ สามัญคือเก่าปกติพื้นฐานคือเก่านะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับอันนี้เป็นสัจธรรม ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ต้องว่าได้นะครับผม สูงสุดปานใดก็ได้กลับมาอยู่บ้านคือเก่านะครับสำหรับผู้ใดนะครับผม เอ่อที่นะครับผมมี เป็นคนต่างจังหวัดเนาะต้องบอกว่าจังสันนะครับผม ต่างจังหวัดส่วนมากต้องบอกว่าส่วนมากเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเขาก็ไปแล้วกับอาจสิบ่ได้กลับมานะครับกลับมาในพื้นที่ของเจ้าของด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็น เอ่อ การย้ายถิ่นฐานนะครับผมไปอยู่กับ ลูกกับผัวนะครับหรือว่าอยู่กับผัวกับเมียนะครับผมอันนี้ก็เป็น ส่วนหน่อยคือกันนะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วนะครับผมก็สิกลับมาสู่ถิ่นฐานอีสานบ้านเกิดของเฮาคือเก่านะครับสำหรับผู้ใดที่เขาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ว่าจะด้วยอาชีพอะไรก็ตามนะครับในปัจจุบันนี้เท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับผมเท่าที่ความเป็นมาเป็นไป ของสังคมในปัจจุบันนี้ บางคนก็ไป ไปเฮ็ดงานมาแล้วนะครับ ก็พอได้เงินได้ทองก็กลับมาอยู่บ้านมาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่บ้านนะครับเพื่อที่สิมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับ เพราะว่าคนเจน X นะครับหรือว่าคนเจน Y นี่ เอ่อเขาสิมีความรู้แล้วนะครับจะมีความพื้นฐานความรู้คนเจน Y นะครับ เจน Y เจน X ต้นๆนี่แหละครับผมสิมีพื้นฐานความรู้นะครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้วทุกคนได้เรียนนะครับผมแล้วก็ไปหาทำการทำงานอยู่ในกรุงเทพ ดังนั้น พอไปฮอดจุดหนึ่งแล้วสิได้กลับมาบ้านนะครับผม พอกลับมาบ้านแล้วต้องมานั่งคิดต่อว่าสิมาเฮ็ดหยัง คำตอบหนึ่งที่เป็นคำตอบที่ดีสำหรับ การที่กลับบอกว่าสิกลับมาเฮ็ดหยังก็คือเฮ็ด โคกหนองนาหรือว่าเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผมอันนี้เป็นคำตอบต้นๆสำหรับคนที่กลับคืนมานะครับผมกลับคืนมาสู่เหย้าเนาะบอกว่าจักสั่นสู่เหย้าสู่เรือนเจ้าของ เพราะว่าออกไป สู่โลกภายนอกโดนแล้วนานแล้วนะครับผมไปหาความเจริญไปไขว่คว้าความเจริญ สุดท้ายแล้วก็ได้กลับมาบ้านนะครับ อันนี้เป็นอีก ต้องบอกว่ามันบ่แม่นปัญหาแต่ว่ามันเป็นความเป็นจริงในสังคมเฮาทุกวันนี้นะครับ เฮาสิกลับมาบ้านแบบใดให้มีความสุข เฮาสิกลับมาบ้านแบบใดให้มีอยู่มีกิน เฮาสิกลับมาบ้านแบบใดให้ครอบครัวเฮาอบอุ่น สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม มันบ่ได้บอกถึงรายได้นะครับ บ่ได้บอกว่ากลับมาบ้านแล้วต้องรายได้เลิศหรูนะครับผม สิ่งนี้มันบ่ได้เป็นเครื่องยืนยัน เพราะว่ามันประกอบด้วยหลายๆสาเหตุนอกจากคำว่าของรายได้ถึงกลับมาอยู่บ้าน บ่ว่าสิเป็นมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ที่แก่ชรานะครับผม บ่ว่าสิเป็นมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้ามาอยู่กับครอบกับครัว บ่ว่าสิเป็นด้วยอายุของเจ้าของ ที่เยอะที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับ แล้วก็ล่วงโรยตามกาลเวลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาเอิ้นว่าสังขาร สังขารแม้ว่าไผสิเก่งปานใดมันก็บ่สามารถสิหนีหลีกพ้นไปได้ครับผม คำว่าสังขารนี่มันเฮ็ดให้ความเจริญที่เฮาเคยเจริญแล้วมันหยุดชะงักได้ อันนี้แหละครับคือตัวแปรหนึ่งที่บอกว่า เป็นหยังคือ บอกว่า ต้องกลับมาสู่พื้นฐานอันเก่าอันเดิมของสิ่งที่เฮาเป็นคือเก่า แต่ว่าในการกลับมาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดี กลับมาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเลอะให้มันมีอยู่มีกิน นั่นก็คือว่าเฮามาสร้างแหล่งอาหารไว้ แหล่งอาหารที่มาจากบ่ว่าสิเป็นโคกหนองนาบ่ว่าสิเป็นจากทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตรผสมผสาน มันบ่แม่นกลับมาแล้วมาเฮ็ดแบบเดิมๆเกษตรแบบเดิมๆเฮาสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้แต่ว่าบ่เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิบ่เฮ็ดแบบเดิมเสมอไป การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยังคงอยู่แต่ว่าลดพื้นที่มันลง นี่คือสิ่งที่เฮาสิสามารถปฏิบัติได้ครับผม ทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานหรือโคกหนองนาก็มาจากโมโมเดลอันเดียวกัน คือเคลื่อนย้ายมาอันเดียวกัน ตามเกษตรทฤษฎีใหม่ตามเกษตรผสมผสานตามโคกหนองนามันคือกันครับผม อันเดียวกันนี่ละ มาจากพื้นฐานอันเดียวกัน ดังนั้นการที่เฮาสิมีอยู่มีกินในบั้นปลายชีวิตของเฮาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรคำนึงไว้คือกัน ต้องคำนึงครับผม เป็นหยังจังว่าคำนึงบางคนก็อายุยืนบางคนก็อายุบ่ยืนแล้วแต่ว่าอายุขัยของไผของมัน สิ่งนี้เฮาบ่สามารถที่สิกำหนดได้ แต่ว่าเฮาสามารถกำหนดได้โดยการที่ ทำวันนี้ลงมือทำวันนี้เพื่อเป็น บริหารความเสี่ยงเฮาต้องบอกว่าบริหารความเสี่ยงเฮาบ่ได้บอกว่าเอามาเป็นรายได้เป็นจุดแรก บริหารความเสี่ยงในปากในท้องของเฮาให้มันเป็นที่รองรับนะครับเป็นที่รองรับในอนาคต การเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานการเฮ็ดทฤษฎีใหม่ มันสามารถพิสูจน์ได้แล้วจากหลายๆคนที่ อยู่ในโลก ความเป็นจริงต้องบอกว่าจังซั่น มีคนเฮ็ดสำเร็จหลายๆคนแล้วครับผมที่เป็นแบบอย่างในทางที่ดี เฮาสามารถเฮ็ดคือเขาได้ ค่อยๆเฮ็ดไปคือผมว่านี่ล่ะ ทำจากน้อยไปมากปลูกต้นไม้จากหนึ่งต้นเป็นสองต้นจากสองต้นเป็นสามต้น เฮ็ดไปเรื่อยๆจนก็จนว่าเฮาพร้อม บางคนบอกว่ามันบ่พร้อมแม่นบ่ เฮาก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆคือผมว่านี่ล่ะจนถึงจุดจุดหนึ่งจนเฮาพร้อมที่สิออกมา ให้มันสมบูรณ์ซะก่อนถ้าสมมุติว่าไผกำลังเฮ็ดงานเพื่อที่จะหารายได้มาจุนเจือครอบครัวลูกเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า และก็เพื่อปากท้องของเจ้าของ ไปเฮ็ดงานก็หาให้มัน หาให้มันมีพอมีพอกิน ส่งมาเฮ็ดเกษตรคือผมเว้าเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่เฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ดโคกหนองนา เฮ็ดเป็นแหล่งอาหารไว้ให้เจ้าของ เพื่อที่สิว่า เป็น โตที่รองรับ รองรับอายุขัยของเจ้าของในอนาคต เฮ็ดให้มันเป็นที่แบบว่าเฮาบ่ต้องวิตกกังวลว่าแม้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในอนาคตซึ่งคนเฮามันบ่ฮู้ดอกครับว่าอยู่ดีๆเฮากำลังเจริญอยู่อยู่ดีๆเฮากำลังรุ่งโรจน์อยู่ ภายในระยะเวลาอันสั้นมันสามารถเฮ็ดให้คนเฮา กลับมาอยู่อยู่จุดเดิมได้กันคือกัน อันนี้เป็นสิ่งที่การันตีตัวอย่างหลายๆคนนะครับเนาะเฮาสามารถเบิ่งคนรอบข้างหรือว่าเบิ่งสื่อออนไลน์ได้บ่ว่าสิเป็นดาราบ่ว่าสิเป็น ไผก็ช่าง มีสิทธิ์ที่สิกลับมาจุดเดิมได้ มันบ่ได้การันตีว่าความเจริญสิยั่งยืนเสมอไปมันมีเงื่อนไขด้วยอายุ ความเจริญด้วยสังขาร สังขารล่วงโรยนะครับผม ก็คือ มันก็สิความเจริญมันก็สิหยุดชะงักรุ่นต่อไปเขาก็มาสืบทอดต่อไปอีกคือกันนั่นแหละครับมันเป็นรุ่นต่อรุ่นเพราะช่วงอายุหนึ่งของเฮามันถึงจุดพีคสุดๆแล้ว บัดนี้มันสิ drop เด้ครับหรือว่ามันก็สิคงที่ อันนี้มันสิคงที่หรือว่ามันสิ drop นี่ มันอยู่กับการบริหารของเจ้าของนำ อันนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญคือกันว่าการบริหารการวางแผนในอนาคตนี่เฮาสิวางแผนแบบใดให้มันสามารถรองรับหรือว่าตก ตกลงอยู่บนฟูกเขาเอิ้นตกลงนอนอยู่บนฟูกได้แม้ว่าสิตกลงก็นอนอยู่ฟูก มันบ่เจ็บ อันนี้เป็นตัวแปรสำคัญที่ว่าเป็นหยังเฮาควรเฮ็ดไว้ สูงสุดสู่สามัญครับผม ท่องจำไว้สังขารล่วงโรย บ่แม่นว่าสิคิดถึงแต่ความเจริญไปหน้า มันแม่นอยู่เฮาคิดได้ แต่ว่าบางเทื่อร่างกายและสภาพเงื่อนไขทางอายุ ก็เป็นตัวแปรสำคัญหนึ่งคือกัน ที่สิให้เฮากลับมาสู่จุดเดิม จุดเดิมที่ว่าก็คือกลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของ กลับมาสู่ถิ่นฐานของเจ้าของ แล้วเวลาเฮากลับนี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้เฮานอนอยู่บนฟูก ล้มลงบนฟูกมันบ่เจ็บครับผม แต่ล้มลงบนพื้นดินแก่นขี้ดินแห้งนี่มันเจ็บครับผม บางคนก็ล้มลงบน เอ่อ ขี้หินแห่นะครับผม หรือว่าก้อนดินเล็กๆ ก้อนกรวดเล็กๆ หัวเข่าลงนี่โอ้ยนะครับผม เลือดสะเลือดซาย อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เทียบให้ฟัง ว่าไผสิล้มอยู่ตรงใด มีหยังรองรับ นี่คือเป็นการวางแผนส่วนบุคคล เฮาสามารถวางแผนได้ครับผม อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เนิ่นๆตั้งแต่อายุเฮายังน้อยอยู่ อายุเฮายังน้อยอยู่หมายถึงหยัง หมายถึงวัยทำงานนี่แหละครับ หมายถึงวัยที่เหมาะที่การที่สิเฮ็ดที่สิทำที่จะสร้าง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพราะว่าหนึ่งเฮามีแรงนะครับผม มีแรงในการเฮ็ด สอง มีความรู้ในการเฮ็ด สาม มีทุนในการเฮ็ด สี่ อายุมันบ่แม่นเงื่อนไขที่เฮาสิมาเป็นโตที่สิมาหยุดชะงักความเจริญของเฮาได้ และก็มีเวลาในการเฮ็ด ในการทำ นี่แหละครับคือตัวแปรสำคัญว่าเป็นหยังคนเจนนี้ คนเจน วาย คนเจน เอ็กซ์ ต้นๆ ถึงสามารถที่สิเฮ็ดได้ เพราะว่ามันเหนือจากเจนอื่นๆหลาย ด้วยเจน Z นะครับ หมายถึง เอ่อ เด็กจบใหม่จังซี้นะครับ หรือว่ากำลังเรียนอยู่นี่ เขามีอุดมการณ์ มีไฟ เขาเอิ้นคนมีไฟ มีอุดมการณ์ แต่ว่าน้อยด้วยประสบการณ์เนาะ ต้องบอกว่าจังซั่น คนเจนนี่ก็ต้องยอมรับว่าเขาน้อยด้วยประสบการณ์ อาจสิคิดบ่รอบคอบในการที่สิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ แต่ว่าเขามีความรู้ มีอุดมการณ์ มีแรงที่สิเฮ็ด ดังนั้น คนกลุ่มนี้ก็เขาก็สิบ่มาเฮ็ดเกษตรดอกครับ น้อย ส่วน ส่วนน้อยมากๆที่เขาจะมาทำเกษตรผสมผสานหรือว่าโคกหนองนา ดังนั้นนะครับ คนเจน วาย คนเจน แซด นี่เขาสิเฮ็ดได้ เฮ็ดได้ดีด้วย ด้วยความรู้ความสามารถที่เขามี ด้วยต้นทุน ต้นทุนบ่ต้องมีหลายคือผมว่า รายได้ที่สิเข้ามาแต่ละอย่างเขาก็สามารถสิที่สิบริหารจัดการได้นะครับผม การขึ้นการสูงสุดสู่สามัญนี่ มันสิเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้ได้ว่า เฮาสิล้มอยู่บนฟูกบ่ หรือว่าสิล้มอยู่บนขี้หินแห่ หรือว่าสิล้มอยู่บนดินแข็งๆ หรือว่าดินแก่นๆ นี่แหละครับผม เฮ็ดจั่งใดเฮาก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน ดังนั้นเฮาต้องเฮ็ดรองรับไว้ผมว่าเฮ็ดรองเป็นรองรับเป็นแหล่งอาหารเจ้าของไว้บ่เน้นอาชีพบ่ได้เน้นว่าอาชีพใดเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้คือผมว่าแต่เปรียบเทียบให้วังให้ฟังว่าอาชีพใดที่เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญความสำคัญว่าเป็นแหล่งอาหารเป็นที่พักที่อยู่ที่อาศัยในอนาคตเขาสิเล็งเห็นเป้าหมายของเขาดังนั้นบ่ว่าอาชีพใดๆก็สิกลับคืนมาสู่สามัญคือเก่าสิเจริญไปไสสิสูงสุดฮาวใดก็ต้องกลับคืนมาตกลงมาสู่สามัญนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่รับชมรับฟังช่องของเคนตะนี่คือสัจธรรมนะครับในการที่ดำรงชีวิตของเฮาสูงสุดสู่สามัญนะครับผมบ่ว่าสิเป็นอาชีพใดก็อย่าบ่ว่าสิเป็นบุคคลใดก็ช่างบ่ว่าสิเป็นเพศใดก็สร้างนะครับก็ต้องพบพบเจอกับจุดนี้แน่นอนนะครับผมส่วนไผสิอยู่พบในจุดที่แบบว่าเจ้าของสบายหรือบ่สบายก็อยู่ที่เจ้าของวางแผนไว้นะครับผมสวัสดีครับ